สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้นะครับผมมาจะมานำเสนอนะครับ วิธีการเล่นเกม Durango นะครับ โดยไม่ต้อง วี พี เอ็น นะครับ แล้วก็ไม่ต้องถอดซิมด้วย แต่มันจะมีขั้นตอนเบื้องต้นนะครับก่อน เราจะต้องทำขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ ในตอนเนี้ยที่ผมทำคลิปนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่เดือนหนึ่งปี สองพันสิบเก้า นะครับ เอ่อทุกคนนะครับที่อยากจะเข้าเล่นนะครับ แต่ว่าขี้เกียจถอดซิมนะครับ จากคลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับ มันจะต้องถอดซิมนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้ไม่ถอดแล้วนะ โอเคนะ ผมจะทำไปทีละ step เลยนะครับ ให้ทำตาม step นะครับ ถ้าติดปัญหายังไงก็คอมเมนต์ถามมาได้นะ โอเคขั้นแรกนะครับ เราเข้าไปที่ Play Store นะครับ อ่ะ Play Store ของเราเลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ Solo วี พี เอ็น นะครับ พิมพ์ตามนี้นะ ไปกัน อ่า นี่ผมจะติดตั้งให้ดูเลยนะ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเราก็เปิดนะครับ เปิดเสร็จนะครับ เราก็จะเลือกตรง auto นี่นะครับ ใช่ไหม เลือก auto นี่เนาะ แล้ว
รอ
รอนะครับ แล้วเราก็หาประเทศ
เกาหลี
Korea
เกาหลีใต้
Korea หรือว่าเกาหลีใต้นี่นะ นี่ เสร็จแล้วเราก็กด connect นะครับ อ่า อนุญาตเขาซะนะ นี่นะครับ เขาจะ นี่นะครับ connect นะครับ นี่รอดู อันนี้คือ connect เรียบร้อยนะครับ มีการรับส่งข้อมูลนะครับ สังเกตดูดีๆนะ จะมีการรับการส่งข้อมูลนะครับ เขาจะบอกไว้เนาะ อ่า ต่อมานะครับ เรากลับไปที่หน้าจอมือถือของเรานะครับ แล้วเราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับ เราจะต้องสมัคร Gmail ใหม่นะครับ เพื่อทำขั้นตอนที่หนึ่งนี้ก่อนนะครับ นี่ผมพูดถึงขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ยังไม่ถึงขั้นตอนที่เข้าเล่นนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องเข้าไปที่บัญชีนะครับ เพื่อที่จะสร้าง Google Mail ใหม่นะครับ ต้องใช้ Google Mail ใหม่เท่านั้นนะครับ ในเวลานี้นะครับ เดือนหนึ่งนี้นะ อ่า ให้เราสมัคร Google ใหม่นะ ตามนี้เลยนะ ทำตามนี้เลยนะครับ เขาก็จะถามนะครับว่าให้เราเราจะล็อกอินเมลที่เรามีไว้หรือสมัครใหม่นะ ตรงนี้นะครับ ให้เรากดซ้ายล่างนะครับ สร้างบัญชีนะ ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ เอ่อ อะไรดีนะ อ่า นี่เป็นชื่อเฉยๆนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ อ่า หนึ่งเก้าหกศูนย์แล้วหนึ่ง เก้าหกศูนย์ อันนี้จะใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ ผมเป็น กำหนดเองเห็นไหมไม่เอาดีกว่า เอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นชายนั่นแหละ ว่าจะเอาเพศ <laughs> อ่า ตรงนี้จะเป็นใส่ไอ้ user user ของเรานะครับ เราก็เลือกเอาที่ไม่ซ้ำกับ คนอื่นนะครับ เออเอาเป็นผมจะทำไว้เพื่อเล่น Durango นะครับ อ่า โอเค นี่นะครับ ไม่น่าจะไม่น่าจะซ้ำแล้วนะ อ่ะ กด next ไป แล้วจำไว้ด้วยนะ <laughs> ว่า username อะไรนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราสมัครอีเมลเรียบร้อยนะครับ ผมขอข้ามช่วงในการสมัครอีเมลเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ยากนะ แล้วก็มันมีส่วนของ password นะครับของผมด้วยเนาะ ตอนนี้ผมสมัครอีเมลของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะเอามา โหลดตัวเกมนะ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราถอดซิมออกก่อนนะครับ ตอนนี้ ดูที่เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ ของผมจะมี สัญญาณของมือถืออยู่นะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ผมจะถอดซิมนะ เดี๋ยวผมเอาเข็มจิ้มซิมออก แล้วก็จะถอดซิมออกก่อนนะครับ ตอนนี้ให้เรา จึ๊กถอดซิมออก เห็นไหมฮะ ไม่มีบริการนะครับ ใช้แบบฉุกเฉินเท่านั้นนะเขาบอกไว้เนาะ ถอดซิมออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าที่ Play Store ต่อ วี พี เอ็น ไว้ด้วยนะครับ นี่นะ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อ่า ตอนนี้ Play Store ของเรานะครับ สังเกตจะมีภาษาเกาหลีแล้วนะ ให้เราเช็คดูอีกทีนะครับ ไหลมาดูไหลมาดู นี่นะครับ ก็จะมีเกมของเกาหลีให้เราโหลดนะครับ เช็คเพื่อความแน่ใจนะครับ ติ๊กที่สามขีดซ้ายนะครับ บนซ้ายดูว่าเป็น เมลใหม่ที่ผมสมัครเมื่อกี้หรือเปล่านะ เห็นไหมครับ Durango Easy Team Live นะครับ at gmail dot com นะครับ ถ้ามันไม่ใช่เมลที่เราสมัครเมื่อกี้ ให้ติ๊กที่สามเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ search เลยนะครับ Durango นี่นะครับ เราก็จะเจอ Durango ภาษาเกาหลีนี่แหละ ตัวนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวโหลดเสร็จแล้วเราก็เข้าเกมเลยใช่ไหมครับ เราก็จะ เอ่อ เข้าไปโหลด patch ก่อนนะครับ ตอนนี้ให้เราถอดซิมก่อน แต่หลังจากที่เราโหลด patch เรียบร้อยอะไรเรียบร้อย หลังจากนั้นอ่ะ เราไม่ต้องใช้การถอดซิมหรือต่อ วี พี เอ็น แล้วนะครับ โอเค ผมตัดข้ามไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งโหลดนานมาก อ่า พอโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูที่หน้าเดสก์ท็อปของเราเลยนะ นี่ก็จะมีเกม Durango แล้วนะครับ สร้างทางลัดเรียบร้อยเนาะ แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ อ่า ตรงหน้าจอนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีเมนูขึ้นมานะ โอเค กด confirm แล้วก็ผมจะค่อยๆทำนะครับ อนุญาตนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ เราจะสามารถเลือกได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ อ่า ตัวเนี้ย เป็นตัวที่ผมเล่นค้างไว้นะครับ จากตอนที่สักปีสองปีที่แล้ว <laughs> นี่นะครับ ผมเล่นค้างไว้ เอ่อ ผมเล่นค้างไว้รู้สึกว่าสามตัว ผมจำไม่ค่อยได้จริงๆ เอาจริงๆผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่มีตัวหลักหนึ่งตัวเนาะ เอ่อ เราก็กด select character นะครับ ว่าจะเล่นตัวไหนก็ได้นะครับ เขาจะบอก ผมเอาตัวเลเวลสูงแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่ เอ่อ ขยายความอีกนิดนึง อันนี้คือ ไอ ดี อ่า ไม่ใช่เมลของผมที่ผมสมัครเมื่อกี้นะ เป็นเมลเก่าของผมที่เล่นค้างไว้คราวที่แล้วนะครับ แต่ไอเมลสมัครเมื่อกี้มันก็สามารถเข้าเล่นได้เหมือนกัน แต่จะเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นไว้ก่อนแล้วอ่ะ เขาจะให้เลือกนะครับ หรือไม่เราก็เลือกเล่นใหม่ ก็แล้วแต่เรานะครับ อ่ะ ผมเข้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้เขารวมเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟเดียวแล้วนะ ไม่มี channel ให้เลือกแล้ว เรามารอดูกันว่ามันเข้าได้จริงๆไหมนะ อ่า ตอนนี้มันเป็นการดาวน์โหลดนะครับ เป็นดาวน์โหลด patch นะครับสำหรับคนที่โหลดครั้งแรกนะ เดี๋ยว เห็นไหมครับ เขาก็จะมีอีเวนต์ด้วยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะ skip ไปเลยนะครับ จนถึงดาวน์โหลดเสร็จเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเคนะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มา เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกัน เห็นไหมครับ รอนานนะครับ ผม ก็ยังดูอยู่ว่ามันจะเข้าได้ไหมนะครับ บางคนก็อาจจะต้อง รอนานๆหน่อยนะครับ บางคนอาจจะใจร้อนแล้วก็แบบทำไมเข้าไม่ได้นะครับ ให้รอนานๆแบบนี้ครับ ทิ้งไว้นะครับ ผมเอาจริงๆแล้วตอนนี้ผมจำไม่ค่อยได้เลยว่าว่าตัวเนี้ยผมเล่นไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะรีเซ็ตให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ อ่า โอ้โห ของของที่ขายรู้สึกว่ากลับมาบานเลยนะครับ เดี๋ยว หรือว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนเนี้ยเรา เรามาอยู่ตรง ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> นี่นะครับ เล่นได้นะครับ ดูดูดูผมวิ่งวิ่งวิ่ง แล้วก็จะมี quest นะ มีอีเวนต์ นี่เราคลิกดูอีเวนต์ได้ เออ มันนะ อ่า อีเวนต์นะครับ ดูอีกที เขาก็จัดอีเวนต์เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราเข้าเล่นไม่ได้เท่านั้นเองเนาะ แต่ตอนนี้เราเล่นได้แล้ว แต่ภาษา ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่นะ สัตว์ผมหิวโซเลย เอ่อ ที่เราจะดูกันก็คือ character นะครับ ของพังหมดเลยนะครับ เลเวล ความสามารถล่ะ รู้สึกว่าเมนูต่างๆเปลี่ยนไปเยอะนะครับ skill นะฮะ โอ้โห skill ผมจำไม่ได้เลยจริงๆแล้ว โอเคนะครับ เอาเป็นว่า เล่นได้นะครับ นี่ เหมือนเดิมนะครับ โอเค เราก็เดิน quest ก็ได้นะครับ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าที่สำคัญต่อจาก
มันจะมี skill
นะต่อจากนี้นะครับ เป็นการ ดูว่าถ้าเราใส่ซิมแล้วเราปิด วี พี เอ็น อ่ะ มันจะเข้าได้ไหมนะ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยผม อ่า ดูด้านบนนะครับ ดูด้านบนนะครับ ผมถอดซิมอยู่เนาะ แล้วก็เปิด วี พี เอ็น อยู่นะครับ วี พี เอ็น อยู่ซ้ายนะครับ Solo วี พี เอ็น แล้วก็ใส่ซิมอยู่ขวามือ เดี๋ยวผมจะออก ออกจากเกมก่อนนะครับ เรื่องเนื้อหาในเกมเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังเนาะ ผมจะออกจากเกม แล้วผมจะใส่ซิมนะครับ อ่ะ ตอนนี้เรากลับมาในหน้าจอของเอ่อมือถือแล้ว ผมจะ ปิด วี พี เอ็น ก่อน นะครับ อ่า ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ ไม่มี Solo วี พี เอ็น ตรงนี้แล้วนะ แล้วผมจะใส่ซิมนะครับ ให้ทำตามนะครับ ตามนี้ อ่ะ อ่า สัญญาณซิมมาแล้วนะครับ ตรงที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ Solo วี พี เอ็น ก็ไม่มีแล้วนะ ก็ทำตามนี้นะครับ พยายามอย่าพลาดขั้นตอนนะ อ่ะ ลองเข้าไปดูกัน ตอนนี้เราใส่ซิมอยู่นะ เราดูกันนะครับ เครื่องที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นเครื่อง อ่า หัวเว่ย รุ่น รุ่น จี อาร์ ห้า นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรุ่นค่อนข้างจะเก่าเหมือนกันนะ อ่า ก่อนจะเข้านะครับ ตอนนี้ให้เราก็กดไปตรง Durango Map นะครับ แล้วก็รอ ตรงนี้ให้รอนะครับ พยายาม
สักนาที
ทำตามนะครับ รอสัก สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะครับ จะกดเล่นตรงนี้ก็ได้ หรือจะปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะครับ รอกันไป เดี๋ยวมันจะมีเมนูนะครับ ป๊อปอัพเด้งขึ้นมาดูเขามีเอ่อแผนที่นะครับ ซ้ายล่างจาก Google เลยนะ โอ้โห
หรือไม่ก็กดปิดไปเลย
เดี๋ยวก็ เราก็รอนะครับ รูปภาพอาจมีลิขสิทธิ์ถ้าเรารอนะครับ สมมุติมันมีสองเคส อันนี้คือผมรอนานละ มันไม่มีเมนูอะไรขึ้นมา ถ้ามันเกิน เกินหนึ่งนาทีนะครับ ให้เราปิดกดตัว X ด้านขวามือนะครับ ขวาบน แล้วเข้าไปที่หน้าล็อกอินเกมเลยนะครับ ตอนนี้มันน่าจะเกินหนึ่งนาทีแล้วนะ อ่ะ เราปิด X นะครับ ไม่มีเมนูอะไรโผล่ขึ้นมาเนาะ เราก็ปิดนะครับ มันมีสองวิธี นี่นะครับ เราก็จะสามารถล็อกอินเข้าไปได้เนาะ ผมกดแท็บนะ เข้าไป ตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าเราใส่ซิมอยู่เนาะ แล้วเราก็ปิด วี พี เอ็น แล้วด้วยเนาะ เข้ามาแล้ว safe house นะครับ number เก้า นี่ยืนจุดเดียวกับที่ผมยืนเมื่อกี้เลยนะครับก็สกง skill อะไร เดี๋ยวค่อยดูกันทีหลังแล้วกัน นี่นะครับ แล้วถ้าเราจะรี skill นะครับ เขามีแผนที่บอกตรงเนี้ย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ตรงบ้านนี่นะครับ ข้างบนนะครับ นี่นะครับ หกสิบสองเมตร หกสิบเมตรนะครับ ตรงน้องเนี่ย น้องอะไรเนี่ย มีชื่อหรือเปล่าไม่รู้ เข้าไปดูนะครับ ไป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  มันเหมือนกับว่า เออ ตัวเกมเขาน่าจะชดเชยให้บางจุดบางครั้ง ถ้าอาจจะมีบั๊กหรืออะไรแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เราก็คุยนะครับ อ่ะ สำหรับคนที่เล่น ไอ ดี เก่านะครับ ค้างไว้เนาะ กลับมาเล่นต่อนะครับ เรากด new something new
กด reset
แล้วก็ reset skill ไหมนะครับ ผมขอ reset เลยแล้วกันในนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดดู skill ผมหมดแล้วนะ มันเลเวล เอ่อ ตอนนี้เขาบอกว่าน่าจะรีแล้วนะ ผมขอไปดูก่อน
มันเท่าไหร่ ดูแต้ม
อ่า ตรงนี้นะครับ อ้อ นี่ผมดู ผมหาไม่เจอ อ่า รี skill นะครับ สังเกตที่ขวาบน สี่ร้อยห้าสิบสองทับสี่ร้อยห้าสิบสอง คือมันรีแต้มไปหมดแล้ว ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมฮะ skill เราต้องมาอัพใหม่นะครับ อยากจะเป็นสาย cooking สายตัดเย็บก็ว่ากันไปเนาะ โอเคนะ หลังจากนี้ก็เป็นการทำ quest ของแต่ละคนแล้วนะครับ อ่า ก็ต่อมานะครับ หลังจากเรา login ไอ ดี เดิมได้แล้วนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับ จะเข้าได้ไหมนะครับ ผมจะออกจากเกมไปก่อนนะครับ แล้วผมจะเข้าใหม่อีกรอบนึงนะ ตอนนี้ผมจะเข้า ไอ ดี ใหม่เลยจริงๆเลยนะครับ ที่ปั้นใหม่สร้างใหม่นะครับ เป็นไออีเมลที่ผมสมัครไว้เมื่อกี้ ก็ Durango Easy Team Live มั้งนะครับ เมลนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นเนาะแล้วก็อยากเล่นนะแอบตรงนี้นะครับเขาจะมี logout เดี๋ยวผม logout เข้าไปตรงนี้ก่อน เข้าไปรอหนึ่งนาทีตรงนี้ก่อน ตรงนี้รอเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มันน่าจะเป็นแมปจริงของเอ่อณตอนนี้เลยนะ ของเกาะนี้อะไรเนี่ย ประมาณนี้นะครับ แต่ภาพมันแหลกมากๆ มันกระตุกโคตรๆรอนะครับ สามสิบ วินาทีถึงหนึ่งนาทีก็ดูกันไปก่อน ดูกันไปก่อน อ่ะ น่าจะได้ละ โอเค กดแบ็กกลับไปนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ไอ ดี เมื่อกี้เนาะ เลเวล สี่สิบเอ็ด ผมกดขวาบนล็อกเอาท์ แล้วเชื่อมต่อใหม่นะครับ Google Play ผมจะใช้เมลเมื่อกี้ที่สมัครใหม่สิ่งๆเมื่อกี้เลย นี่นะครับ Durango โสภวนเนี่ยนะ อ่ะ ถัดไป อ่า อันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้นะ นี่มันซิงซิงจริงๆเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ย อ่า แล้วก็กดติ๊กให้หมด อ่ะ ไอกรีหมด อ่า เข้าได้แล้ว ก็จะเป็นการเริ่มใหม่เลยนะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็โหลดตามวิธีที่ผมลงไว้แล้วนะ อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ว่าหลังจากการทำครั้งแรกแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะครับ วี พี เอ็น เราก็ไม่ต้องต่อนะครับ เนี่ย แล้วก็ซิมเราก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ มันไม่เหมือนวิธีการเดิมที่ผมทำไว้คราวที่แล้วนะครับ นี่เป็นวิธีการใหม่ของปี สองพันสิบแปด นี้นะครับ ผมขอเลือกเป็นไอ้ตัวนี้แล้วกัน Office Worker นะครับ สองพันสิบเก้า เออ ขอ ขออภัยผมพูดผิด ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไอ้คลิปเก่าผมทำปี สองพันสิบแปด นะ นี่เล่นได้นะครับ นี่เล่นได้ เล่นได้ ไป ไปตาม quest ของเขานะครับ ตอนเนี้ยเขาจะโหลดแถบด้านล่างครับ แถบเขียว แล้วก็ให้เราทำ quest ไปก่อนเนาะ นะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ในส่วนของการทำ quest เนี่ยไม่ยาก แล้วก็เดินกันไปเรื่อยๆเนาะ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ถ้าใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ถามไว้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ ถ้างงกับขั้นตอนนะครับ ก็ให้ย้อนคลิปกลับไปแล้วค่อยๆทำทีละ step นะครับ หยุดคลิปแล้วค่อยๆดูนะครับ แล้วค่อยๆทำนะครับ ถ้าไม่ได้ก็พิมพ์ถามบอกมาได้นะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันนะครับ เผื่อเกมนี้ผมอาจจะเล่นต่อ ยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่